สวัสดีครับ มาดูครับ เขามาทำอะไรกันครับเนี่ย จอดเรียงแถวเลยครับผม จอดเรียงแถวระนาวเลยครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรกันครับเนี่ย อ้าว เขามาหาอะไรกันครับเนี่ย เต็มป่าครับตรงเนี้ย โอ้ รถจอดเป็น 30-40 คันครับ ไม่รู้เขามาทำอะไรกันครับเนี่ย ขับมาผ่านครับ ใกล้จะถึงบ้านแล้วครับ จอดดู ตรงนี้อยู่ติดกับลำชีครับผมเนาะ ก็ไม่รู้เขามาขายอะไรหรือมาหาอะไรกัน ขับผ่านทุกวันเห็นครับ แต่ไม่เคยได้จอด เขามาหาอะไรนะ เขามาหาอะไร
หาปลา
ไม่เห็นบ่
นี่ไง หนูขายปลาอยู่นี่ไง
โอ้
ละกิโล 50
ไม่เคยได้จอดเลยนี่ เจ๊นา ปลาสด
<laughs>
แล้วทุเรียนไปไหนล่ะ
หมดหน้าทุเรียนแล้ว
เอาจริงวะนะ จุ้ย
สวยไหม
สวยครับ เหมือนคนขาย
ค่ะ
เจ๊นาเองพัฒนาอะไรขนาดนั้น
นี่
โอ้ โลเท่าไหร่
อันนั้น 200
จุ้ย เท่าไหร่เลย
เฮ้ย มันหายากพี่ ตกทั้งคืนนะ อดหลับอดนอนยุงกัด
อันนี้เขามาหาปลากันบ่เนี่ย
หาปลากัน
มา เอากิโลหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวอย่าเพิ่งใส่ อย่าเพิ่งใส่ เดี๋ยวดูก่อน
เออ เดี๋ยวดูก่อน ดูข้างในคนเยอะแยะเลยที่เขาใส่กระชังปลาขาวอ่ะ
บ่
เออ
อยู่ใกล้บ้านครับ 2 กิโล แต่ไม่เคยได้มาครับ พอดีมาเจอคนรู้จักครับ น้องนุ่งแต่ก่อนก็ไม่ค่อยนุ่งแต่ก่อนเนาะ ยังไม่นุ่งหรอก รู้จักกัน
ยังค่ะ ตอนนั้น
ตอนนั้นหนูยังไม่นุ่งหรอก แต่พี่น่ะนุ่งแล้วตอนนั้น
ก็เอาไปให้เจ๊ด้วย
เอ็งจับมาขายบ่
หนูรับเขาด้วยของเต็ม
ฉลาดเกินครับคนนี้ครับเนาะ มาเปิดข้างในเขาเนี่ย เขาหากินตัวเองมาเป็นแม่ค้าคนกลางครับ
ขายหมดค่ะ
เจ๊นาปลาสด ปลาหลดด้วยไม่ใช่นะปลากด
ปรากฏ
ไม่ใช่เอาปลากดเลี้ยงมาใส่บ่
เอ๊ะเลี้ยงยังไงได้ล่ะพี่ไม่มีเวลาขายผลไม้
ไม่เองเอาปลาเลี้ยงซื้อถือมาใส่แกล้งเป็นปลาชีไง
ว่าบาป
เออตรงนี้เป็นลำชีครับเนาะเป็นลำชีที่ยาวมากๆลำชีของเราครับ ผมก็อยู่ติดกับลำชีครับผมเนาะพอดีเห็นก็จอดอยู่2-3 วันไม่เคยได้มาแค่นี้ยาวเป็นกิโลครับผมโอ้โหเวอร์ไปหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ย รถจอดยาวเป็นกิโลครับ
เอาไปไหน
เขามาหาปลากดกันครับ
อ๋อไม่รู้แต่เองก็บอก
เดินเข้าไปลึกไปนะ
ถ้าไปไม่รู้หรอกพี่ในตรงสะพานเนี่ย
เขาวานบอก
นี่เขาทั้งหวานเขาทั้งใส่ไอ้โต่งอะใส่ไม่ใช่ใส่โต่งที่ใส่
เออ เดี๋ยวล็อกรถเข้าไปดูกันเดี๋ยวค่อยออกมาเอา
เปอะ
เดี๋ยวจะพาไปชมครับไม่เคยเห็นครับเนาะ นี่สวัสดีจ้า มาทำไมนี่
ยกมาค่ะ
นี่ครับโอ้ผมก็เห็นเขาจอดทุกวันไม่เคยมาดู
ค่ะ
มันโนสกรอมเอง
จ้าเนี่ยสเกิลเลย
โอ้สเกิลเหรอ
จ้า
สวัสดีครับ <laughs> บาท
สวัสดีค่ะเปียกเม่นเต้ เปียกเต้
บาท
จ้า
โอ้ใช่แล้วดีค่ะโอ้นี่ เคยกันเลยถ่าย YouTube ลุงลิงเด้อ
เอาสดร้อยปลาน่ะ
เม่นบ่
ปลากิโล50
กิโลมัน
กิโล50กิโล
นี่ฮะ เจอคนรู้จักเขาโอ้รู้จักเราแต่เราไม่รู้จักเขาครับแต่เราต้องรู้จักกันฮะ โครงการฝายบ้านใหม่ครับเนี่ยฮะ โอ้เขามาหาปลาครับเนาะน้ำขึ้นครับ นี่ฮะ พามาชมครับผม ท่านใดที่ไม่เคยเห็น เขาเอาปลากดกันผมก็ไม่เคยเห็นครับเนาะเพิ่งเคยนี่แหละ คนบ้านนอกครับแต่ว่าไม่เคยได้เข้ามาฝั่งนี้เลยครับอยู่ข้างๆบ้านเราครับเนาะโครงการ ฝายบ้านใหม่ครับตำบลแสงอำเภอกระสังอำเภอบุรีอำเภอเมือง สุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับกรมชลประทาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ มาดู การเอาปลากดกันครับ โอ้ ไม่เคยเห็นครับเนาะไปอยู่รูไหนมาเนาะนี่ เราไม่เคยรู้ โอ้ครับสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอย่างสวยงามเลยครับ โอ้ได้เยอะเลย แป๊บเดียวได้เลยนะ หรือใส่ไว้นานยังครับ โอ้สุดยอดเลยครับเนี่ยฮะ โอ้เจอคนรู้จักอีกตายแล้ว ปลาอะไรครับนี่ ปลาขาวครับโอ้นี่เขาจะใส่ยังนี่ ใส่ตรง
ใส่อวนตรงใส่อวน
โอ้นี่ฮะตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นฝายนะฮะเนาะ ฝายบ้านใหม่ครับดูน้ำครับ โอ้โหปลาเยอะมากๆครับเนี่ยดูว่า วันหนึ่งได้กี่กิโลพี่
เป็นร้อยป่ะครับ
เป็นร้อยกิโลนะ ขายโลจักบาทเนี่ย ปลาคือขายถือขายเนี่ยเลย สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เจอหน้าสวัสดีดิสวัสดีครับ <laughs> โควิดกินเริ่มมาเฮา นี่ครับฝายบ้านใหม่ครับ กับการหาปลากดครับ ขายเข้าไปได้ไหมเนี่ย ไม่เนาะ เว้ยมุจินันทีเว้ยโอ้ยติดครับติดติดติดเกือบตก นี่ครับ โอ้โห วันนี้เราผ่านมาครับเราได้ถ่าย YouTube ให้ FC ได้ดู อย่างนี้ปลาที่ไหนมันจะมีเนี่ยฮะกล้องกูตกกระยานเลย ฮะ ปลามีมาอย่างนี้โอ้ใส่ตรงเอา โอ้เดี๋ยวดูกันเด้อพี่น้องเอ้ย ยานเว้ย โอ้ หากินง่ายๆเลยครับ กับ ที่ไหนนะโอเคฝายบ้านใหม่ครับตรงนี้นี่ฮะ ตั้งแต่สร้างมายังไม่เคยเข้ามาดูเลยครับเราเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับเห็นรถจอดเยอะฮะ ฮะ บอเป็น YouTube YouTube ไปรถขุด เนี่ยเดี๋ยว วิทย์ไหน อันนั้นวิทย์บ้านนูนแดงครับ วิทย์บ้านนูนแดงครับสะพายกระเป๋าเป็นอะไรในกระเป๋าน่ะ โอ้ครับ ได้หลายปะ ได้มือนึงจะเป็นร้อยโลเลย ขายโลละบาท
ไฮโล50
เนี่ยขออนุญาตขายโล50 บาท หากินง่ายเนาะ โอ้โหครับหากินง่ายมากๆเลยครับเนี่ย ใครไม่เคยเห็นครับ FC ทาง นครศรีธรรมราชครับพัทลุงครับผมสุราษฎร์ธานีฮะนี่ฮะ ให้มาดูบรรยากาศของ อำเภอ เมืองจังหวัดสุรินทร์ครับติดเขตกับบุรีรัมย์ครับเนี่ยเดินข้ามไปว่ายน้ำข้ามไปก็เป็นบุรีรัมย์ครับเนาะ เลยพามาชมครับผม กับการหาปลากดครับปลาขาวเนาะ มีทุกปลาครับที่ผ่านมา นี่ฮะทุกปลาครับ เราอาจจะอธิบายไม่ถูกครับเพราะเราไม่เคยหาปลาครับเราเคยหาดูแต่ไม่โคเนาะ เราอาจจะอธิบายไม่ตรงกัน โอ้โห สวยงามอันนี้เอาห่อข้าวมา โอ้เนี่ยฮะ อ้าว ท่านลูกค้าทำอะไร
วันไหน
วันนี้มันได้อยู่นะ โอ้
ทางยากที่หา
ไม่ใช่มาหาหลายวันแล้วเนาะ
ครับจนน้ำจนจะท่วมเต็มแล้ว
กลางคืนเขาก็หาเนาะ
คืนกว่าคนยิ่งกว่าตลาดนัดอีก
วันนั้นผมมาอะไรวะมาเยอะแยะ
พอกันกับงานช้างเลยกันคือ
เนาะดีดีครับเนาะ สุดยอดมากครับผม นี่แหละครับคือ บรรยากาศของช่วงที่ฝนตกจัดๆครับ น้ำทำให้น้ำชีเนาะไหลมาตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นฝายครับเนาะ ฝายบ้านใหม่ครับ ป่าชุกชุมครับผม วันหนึ่งเรารวมๆกันน่าจะได้เป็นหลายตันต่อวันนะครับเนาะ เพราะว่าถามคนไหนก็คนละ 100 คนละ 100 ครับ คนละ 100 100 คนก็โอ้โหครับ 10 ตันครับ ปลามา 10 ตัน ไอ้นี่ไม่ได้สักตัวเลยฮะ ยังได้ไหมนี่ โอ้ ได้ครับ ได้ครับ โอ้ ได้ปลาขาวครับ โอ้ย ไม่หมานแล้วเว้ย
กระโดด กระโดด
ว่า
นาตู้ดูดิ
ทางนี้ โอ้โหครับ น้ำแข็งครับ ขาดแต่เบียร์ <laughs> ไม่ว่ากันครับ FC เนาะ นี่ให้ FC ทางภาคใต้ได้เห็นนะว่า บรรยากาศท้องทุ่งบ้านสุรินทร์บุรีรัมย์เป็นยังไงครับ วันนี้ยังไม่ได้ไปหาแมคโครครับ วันนี้ยังไม่ได้ขุด วันนี้ผ่านมาก็เลยได้มา พามาดูเขาเอาปลากันครับ บรรยากาศนี้สนุกครับผม ไม่อยากกลับบ้านครับ นี่ฮะ บรรยากาศอย่างนี้มีความสุขจริงๆครับผม อ้าว กลับแล้วนะ
ยังจ้ะ กำลังเอาของมาใส่ปลา
โอ้ ครับ ได้ปลาเยอะนะครับ ถ้าเดินขอคนละกิโลกิโลน่าจะได้ครับ ไม่ต้องซื้อครับ <laughs> ได้หลายปะ อ๋อ ทีมเดียวกันปะ โอ้ ทำไมใส่โมงในแตงโม ว้ย ใส่โต่งครับ แตงโมติดมาด้วยครับ โอ้โห ไม่คือได้หลายเนาะ ต้องเจ้าคือหมานคักเด้อฮะ นี่ฮะ ปลาขาวครับ อันนี้ปลาขาวอ้วน อันนี้โตสุดบ่ หรือว่าใหญ่กว่านี้อีก อันนี้ลูกมัน โอ้ย กินลูกมันนะครับเนาะ ถ้าลูกหมูทำเป็นหมูหันกันในปลาน้อยครับ เราก็พูดไปเรื่อยเปื่อยครับ ไม่ว่ากันกันว่า เราเห็นบรรยากาศน่าถ่ายแล้วเรามาถ่ายยูทูบให้พี่น้องได้เห็นกันว่า พวกเรา อันนี้ตัวนี้รวมพลครับ รวมพลทางสุรินทร์บุรีรัมย์ครับ ติดเขตการทำมาหากินครับ อันโน้ คนหนองเต็งก็มาครับ โมโทยเนาะ เออ รั่วซิเอ้ย จะง่ายเลย <laughs> เออ อันนี้ไม่ใช่พระนะครับ แต่ยามพระครับผม โอ้ ยกกระติกมาเลยแม่น่ะ
ยกเองหมดเลย บ้านแก
ฮะ
บ้านบ้านแกเหรอ
ไม่บอก
บ้านดีบ้านละ 200
มาไงนะ ป้าติโต
เมื่อวาน
โอ้ รัวซีเกิดเลยไหมน่ะ เอานี่รวมพลครับทางหลายๆตำบลครับมาอยู่ตรงนี้ครับผมทางสุรินทร์บุรีรัมย์มารวมพลที่นี่เนาะ ก็ขออนุญาตถ่าย YouTube นะครับไม่ว่ากันเนาะติดไปกับ YouTube นะครับ ทางตำบลหนองเต็งอำเภอตำบล ตราแสงครับมานี่หมดครับ หลายๆหมู่บ้านครับ เขมรสวยลาแล้วครับตรงนี้ ตำบลตราแสงจังหวัดสุรินทร์ครับ คือตรงนี้ครับไม่วันนี้งดการตีกันนะครับไม่เอานะครับเนาะพวกเรารักกันครับช่วงนี้รักกัน สุรินทร์กระสังครับเรารักกันนะครับผม คลิปนี้ห้ามมีปัญหากันครับ ว้า เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปปลายทางครับ ชมครับชม บางคนก็ใช้เบ็ดครับ ขออนุญาตนะครับ บางคนชอบความสนุกสนานผมว่าบางคนไม่ต้องการจะเอาเยอะต้องการความมัน ปลาได้เยอะไหม
โอ้เพิ่งมาครับเพิ่งมา
ปลาตกเอาปลาอะไรเนี่ยอย่างงี้
ปรากฏครับปรากฏ
ปรากฏมันไม่เข้ายองไม่เข้านั่นบอก
ปรากฏว่าปลายังไม่กิน
ปรากฏว่ายังไม่ได้จบยังไม่ได้ตก
ใช่ปรากฏว่าปลายังไม่กินเลย
ปลาก็เอามาเยอะเกินเบ็ดน่ะเนาะ ได้กี่ตัวละ
ยังไม่ได้เลย
ไอคนเนี้ย
ยังครับ
ยัง ขออนุญาตถ่ายยูทูบเด้อมาแล้วถ่ายเลย นี่ ขออนุญาตครับขออนุญาตดู นี่ครับ พ่อลูกครับพ่อลูกเนาะ ตาหลานครับโอ้ยขออภัยครับ คุณตาพาหลานมาตกปลากดครับ ของหลานนี่อินโดนีเซียมาครับสีสันเรื่องเบ็ดครับผม แต่ของตาในมืออาชีพไปแล้ว น่าจะได้เป็น100 กิโลครับวันนี้ กับบรรยากาศของพวกเราครับนี่ฮะดูให้ดูสุดใจสุดลูกหูตาครับเนาะสบายๆครับ กับบรรยากาศตกปลากดกันครับ เนาะ เดี๋ยวเดินต่อครับผม มาจะซื้อลอตเตอรี่ด้วยนะ มาเข้าร่มก่อนครับอยากซื้อลอตเตอรี่ครับ ตกปลากับห้าเลยเนาะ มีห้าอะไร งวดที่แล้วออกเลยครับ
735
735ห่วย
90
เออ อันไหนที่ นี่ได้บ้างนี่ เอาสองใบ ถ้าเมียเห็นเมียยึดทำไง อ๋อนี่เงินอยู่200เลย อ๋อลมแรงนะครับ อุ้ย โอ้ ครับ บักไอ้นั่นนะครับคนเมื่อกี้ที่เดินผ่านไปน่ะ เลี้ยงหนูครับ <laughs> เดี๋ยวสักครู่หาเงินก่อนตายแล้ว เดี๋ยวถือก่อน
เงินเยอะแยะเลย
เงินเยอะๆครับมี100 กว่าบาทอ่ะ มา ไปซื้อปลาเขา
โชคดี
โชคดีโชคดีครับ เว้ยซื้อลอตเตอรี่ครับผมเผื่อถูกเผื่อหมานครับเนาะ เนี่ย เรามาแล้วขอ YouTube สักคลิปโอ้สวัสดีครับ ห้วย ได้อะไรกับเขานี่ ปลาก็ได้โอ้ยมานี่มีแต่พี่น้องครับพี่น้องต่างหมู่บ้านเยอะแยะเลย
ครับครับ
สวัสดีครับป๋า
ครับครับ
โอ้ยอันนี้ป๋าก็ได้ปลาเหรอมาซื้อหรือว่าขอมาซื้อวะ
ฮะ
หรือซื้อเองทำเอง
โน่นขออธิษฐาน
ขมงเขมรมาหมดกัน <laughs> เขมรสวยลาแล้วครับเส้นนี้ ไม่ว่ากันครับ ใครอยู่นู่นครับ ที่ กระทารม อ๋อผมเป็นคนที่แถวนั้นแหละผมคนอยู่ลำดวน ครับ รถติดอยู่นั่นเลยยังมาเลย
กระโดดไปทางเยอะนะ ข้าม
โอ้หาเป็นอยู่บ่
ครับ
หาเป็นอยู่บ่
หาเป็นอยู่ครับ
หาเป็นแต่บ่ได้
ยังไม่ได้ครับ
แต่นี่เจ็บฝนครับ โอ้ฝน ไหนดู เว้ย หัวใจจะวายเว้ย
เดี๋ยวนอนกิน
เสืออันนี้เสือนั่งกินบ่
ครับ
เมียนบ่
เอ้ไม่
ใส่เบิ้งจับเบิ้งมาสิเฮียโทรศัพท์สิเฮียใจมันสั่น อันนี้ก็เรียกเสือนอนกินครับ โอ้สุดยอดสุดยอด หากินเอ้า
นั่นมากับเขาอีก
เมื่อกี้ขับรถจอดมาคนละเยอะแต่ว่าไม่เคยได้จอดนี่ มาเจอเสียพอดีครับ
นั่นเลย
โอ้เสียก็หากินคือเขาเว้ย
โอ้ยคุณคือกันเนาะ
คอมเมนต์ ได้ปลากระเต๊กกระเต๊กครับจะไปกินบุรีรัมย์จะไปกินกระสังแน่นอนครับเนี่ย
โน่นไปถ่ายข้างล่าง
ไหน
เต็มกระสังเลย
บอกเดี๋ยวเอาใหม่ด้วยครับ มือมันสั่น
โทรศัพท์โน่นเลย
โอ้โหครับดูสิครับผม ปลาเยอะแยะมากมายเลยครับปลาขาวครับผมปลาขาวปลากด อยู่นี่หมดครับ โอ้โหครับสวยงามครับ บรรยากาศสวยงามจริงๆไทยเนาะนะ ฮะ พี่น้องทางไหนนะครับมีบ่องนอนงามแท้ โอ้อากาศ ร้อนจัดๆเลยครับ ไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมาด้วยเนาะ คลิปนี้ก็ยาวไปครับเนาะ10 กว่านาทีแล้ว เดี๋ยวเดินกลับครับจะเห็นบรรยากาศของ พี่น้อง ตำบลหนองเต็งครับผมแล้วก็ ตำบลใกล้เคียงครับ ทางสุรินทร์บุรีรัมย์ครับมาหาปลาครับผม เนี่ย บรรยากาศหาปลาสนุกสนานครับ บางทีเขามาเพื่อความสุขครับไม่ได้ว่ามาอยากได้หรอกครับ มาเพื่อความสุขเนาะ แต่พวกผมไม่มีโอกาสเหมือนเขาเลย นี่ โอ้ ขากลับก็ได้เดิน นี่ฮะ กับบรรยากาศครับผมให้ดูบรรยากาศครับ โอ้การหาปลากดครับ หลายๆป่ะ
จ้าที่เพิ่งมายกจ้ะ
ไหนนี่ครับดูแต่ครุฮะ ให้ดู บรรจุภัณฑ์ครับสีชมพู นี่ครับสวยงามครับผม ขอบคุณครับ ป๋ายังไม่ได้นะ เดินกลับมาแล้วป๋ายังไม่ได้เลยครับผมป๋ายังไม่ได้ลงเบ็ดเลย ว้า เจอเพื่อนฝูงหลายคนครับมากมายก่ายกองครับเส้นนี้ ไม่ได้ยัง มันเลิกจ้านะ ไหนมือก่อนนะ เสียวว่ะ เสียวว่ะ มันเสียวเอง ไม่เนาะ เออ ไปละ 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 กลับแล้วครับผม ก็คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสำหรับขุดลงนาด้วยครับเนาะ วันนี้แวะจะกลับบ้านเลยเจอเขาหาปลากัน พวกเราก็เลยแวะมา เก็บภาพสวยๆให้พี่น้องของเรา FC ได้ชมกันครับเนาะ นี่ฮะ ดูบรรยากาศครับผม บรรยากาศสวยงามจริงๆครับผมเนาะ นี่ฮะ เอ้า
ไม่เอา เปียก
สุดท้ายก็คือสุดท้ายครับคนนี้ เพื่อนผมเองครับ โอ้ มึงมาไกลขนาดนี้เลยนะ เพื่อนผมครับ สวัสดีก่อน ไอ้ห่านี่
เออ สวัสดี
โตคือเป็นจังซี่วะ คือหล่อกว่าเก่าหลายแต่วะ
อ้าว ธรรมดาคนหาอยู่หากินเว้ย
โอ้ นี่ครับเพื่อนผมครับ ทอนครับ โอ้ โอ้
ดูปลาไหม
กูเป็นตาย้าน กูเสียวบางเรื่อง เดี๋ยวเบิ่งก่อน ใส่ โอ้โห ครับนี่ครับ ปลาตัวใหญ่ๆครับนี่ฮะ มองเห็นหรือเปล่า ผมเสียวครับ อยู่ไสซุมื้อ
อยู่บ้าน โอ้ย โควิดรอบแรก
ฮะ
แต่โควิดรอบแรกไม่อยู่บ้านเลย
บ่ ไม่เจอกันเป็นปี 2 ปีครับ ผมบ้านอยู่ใกล้เคียงนะครับผมเนาะ ระยะทางจากบ้านมันมาบ้านผมประมาณ 2 กิโล แต่ไม่เคยได้เจอหน้ากันครับ เพื่อนสมัยเรียน ป.1 เนาะ ถึง ป.6 ครับ โอ้ คนซุ่มยิง ยิงยังวะ
อ๋อ ได้หมดแล้ว
ได้หมดวะ อ่ะ คลิปนี้ก็สุดท้ายต้องเพื่อนทอนแล้วกันเนาะ เพิ่งเจอกัน
โอเค
โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายเพื่อน